ไม่พลาดทุกแมตช์ทันทุกไฮไลท์ที่ TrueID TV เท่านั้น
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริดคอนเนคเต็ด
ก็เริ่มเกมก็ยังเป็นฝั่งทางนครนนท์เสิร์ฟก่อนนะครับ เสิร์ฟโดยปาริชาติอินทรสิทธิ์นะ เริ่มเกมครับ แรกดีครับยกมาโอ้ยเปิดเกมด้วยบอลสั้นเลยนะครับจังหวะนี้
โอ้
พัทยาก็เสิร์ฟใหม่ครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
3-1ครับ บอลแรกดีครับยกยังไงข้างหลังให้ครับซีนีนาโพเจริญครับจังหวะนี้โค้งหลังครับ
โอ้โฮ ซี
คะแนนก็ขยับ เป็น 10-7 นะครับนครนนท์นำ บอลแรกไม่ค่อยดีครับยกหัวเสาวิภาวีครับยังอยู่ครับเป็นโอกาสนครนนท์ครับยกหัวเสามาวลิศลาครับนี่ครับว้ลิศลาศรีทาเลิศครับ
โอ ช่องอยู่ค่ะ
ขยับเป็น 13-9 นะครับผาฉางเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับบอลแรกดี โค้งหลังครับนี่
อื้อฮือ
วิภาวีสีทองก็ไม่ยอมครับ
เอาคืนค่ะ วิภาวี
ก็ศศิภาพรเสิร์ฟครับ ตัวจำเสิร์ฟหนักอยู่แล้วครับ ขอเบาครับบอลแรกดีครับยกบอลสั้นยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ ยกอีกทีครับออนอนงใสสี โอกาสของไดมอนด์ฟู้ดครับโอ้ย3 เมตรกลางต้องแก้แล้วครับ โอกาสของนครนนท์โค้งหลังซีนีนาครับยังอยู่ นุสลาเอาไงเอาโอ้ย ต้องแก้ไขฟรีบอลแล้วครับ นุสลายกยังไงโค้งหลังครับโอ้ย
โอ้โฮ
วลิศลาสีทาเลอร์จะเป็นคนเสิร์ฟครับ 22-24 เสิร์ฟดีรับดีครับ ยกมาข้างหลังครับโอื
อ ม
ยครับ
ปิดเกมไปเลยค่ะ
ผิด เสิร์ฟแรกครับอัตนิชาใจแสนครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีครับ ยกแก้เพื่อนนะครับ แก้มาโอ้ยแต่แก้ดีครับจังหวะนี้วลิศลาสีทาเลิศครับ
แต้มก็ยังสูสีกันนะคะ 5-6
ครับ ใช่ครับอนงลงมาเสิร์ฟบ้างครับอนงใสสีครับหนึ่งผู้เล่นที่โดดเด่นของนครนนท์ ยกมายังไงครับยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่
ลูกนี้กดข้อมือได้ดีมากนะคะ
ลงมาเสิร์ฟแล้วครับวลิศลาครับเสิร์ฟดีครับโอ้ยต้องแก้ไขแล้วครับไดมอนด์ฟูดไม่หลัดยุพาแก้ไขดีครับจังหวะนี้
โอ้โห วิรัญญิภาไม่มีจังหวะถอยตีนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะ
15-12 ครับ นครนนท์นำ ก็เป็นรัชดาช้อนโฉมครับ เสิร์ฟ แบบดีครับบอลแรกดีนุสลายกหัวเสามาครับยังเก็บได้ครับเป็นโอกาสของนครนนท์ อ่อนอนงใสสียังอยู่ครับนุสลายก3 เมตรกลางครับโอ้ย
วิภาวีลูกนี้ เด็ดขาดมากนะคะตี3เมตรค่ะ
19-19ครับวนิสลาเสิร์ฟ ดีครับบอลแรกดีครับยกบอลเร็วโอ้ยครับ
โอ้โหลูกนี้ชิชากรนะตบสวยค่ะ
ลงมาก็ทำคะแนนเลยครับที่ชากรบุญเลิศนะ เป็น set point ของไดมอนด์ฟู้ดครับมิรัญยุพาเสิร์ฟ 24-20 ครับเสิร์ฟดีครับบอลแรกไม่ค่อยดีครับ ต้อง under ให้เพื่อนยกมายังอยู่ครับโอกาสอีกทีครับของสินีนาฏครับ ยังอยู่ครับ ไดมอนด์สติภาพรว่าไงยังอยู่อยู่ไหมไม่อยู่นะออกไปนะครับ
ลูกนี้บล็อกออกค่ะ
เริ่มต้นเซต3ครับปริชาติเสิร์ฟ ดีครับบอลแรกดียกโค้งหลังวิลัญยุภาครับยังอยู่ครับโอกาสของไดมอนด์ฟู้ดอีกทีหนึ่งยกอีกทียังอยู่โอกาสนครนนท์บ้างครับ โค้งหลังสินีนาฏครับยังเก็บได้ครับ ยกมาวิรัญยุภาเอาไง โอ
โอ้้ย
ยครับ
ลูกนี้บอลห่างไปนะคะวิรัญยุภาพยายามที่จะตี
17-18 ปีนะครับฝีมือเกินวัยครับ บอลแรกดีครับโอ้ยแล้วจังหวะ 2เลยครับ
โอ้ ลูกนี้ณัฐธิชานะคะ
รู้สึกว่าไดมอนด์ฟู้ดจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ปริชาเสิร์ฟครับ ยกหัวเสามาครับโอ้ย
โอ้ ลูกนี้เต็มๆค่ะ
เอามาติช้างเสิร์ฟครับ 16-17 เสิร์ฟดีครับ บอลแรกดีโอ้ยไหลหลังยังอยู่ครับโอกาสของนครนนท์ครับได้ไม่ได้ครับโอ้ย อีกทีครับโอกาสของนครนนท์ฟรีบอลครับ ไดมอนด์ฟู้ดบ้างครับวิภาวี
โอ
นี่ค้รับ
วิภาวีอีกแล้วค่ะลูกนี้สลาถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะคะทั้งในเซตแรกแล้วก็เซตที่2ด้วยค่ะ
โอ้บอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขครับ โอ้พัทยายังอยู่ครับโอกาสของนครนนท์ครับอ่อนอนงใสสีครับโอ
โอ้้
ย
ยไม่ยอมค่ะโอ้โหลูกนี้
ลงมาเสิร์ฟนะครับ 24-23 ครับอุไหลรัดเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีครับต้องแก้ไขนะครับได้ไหมโอ้ย
โอ้โห